เวลานั่งไปแล้วเนี่ยยิ่งรู้สึกแบบไม่รู้สึกสะท้านถึงเครื่องยนต์ไปถึง เพราะว่าปกติเนี่ยสะท้านคลัตช์มันจะขึ้นมาถึงขาถึงไข่เรา แต่นี้ไม่ถึงนะครับ คันนี้ผมบอกแล้ว หกพัน กว่า ที่เหลือผ่อน แปดพัน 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 นะครับ แล้วเสียงทุกคันนะครับท่อเทอร์ทำมาหมดแล้ว เร้าใจแบบบีบหัวใจในการที่อยากจะขับมันมากๆ กับคันแรกนะครับ เจ้ารีโวปี สองพันยี่สิบ ไม่หลักหมื่น แต่รถเนี่ยทำสีเทาแรมโบบอกเลยว่าคันนี้ผ่อนอยู่ แปดพัน เท่านั้น คันนี้หล่อตั้งแต่เงาเลยครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังฝาหน้าคาร์บอนนะครับ ไฟตัวท็อปกระจังหน้ากันชนแปลงใหม่หมดนะครับ ผมบอกเลยครับ ราคา สี่แสน กว่า สี่แสน กว่าทั้งคู่นะครับ ผ่อนอยู่ แปดพัน ที่สำคัญรถคันนี้ของแต่งโคตรเยอะตั้งแต่โบ เอฟ ห้าสิบห้า อะไรต่างๆ นี่เยอะมากนะครับคันนี้ โดดเด่นไม่เป็นรองใครถูกใจคุณพ่อตาแม่ยายแน่นอนครับ กับรถผ่อนเริ่มต้น หกพัน สี่คันข้างหลังผมนี้ สวยสะดุดตาและหยุดทุกสายตาแน่นอน นี่ครับให้ชมผิวๆก่อนครับ สีสันแต่ละคันแน่นอน ไม่ใช่รถสีเดิมจากโรงงานแน่นอน เป็นสีที่ทำมาใหม่ และเจ้าของรักและทำสีที่ดีจริงๆ และทุกคันบอกเลยครับ ไม่มีริ้วรอย เราเก็บดูรายละเอียดมาทุกอย่างให้แล้ว รถเข้าใหม่ทั้งหมด สี่ คันนี้ ใครชอบรถแนวนี้ เดี๋ยวมาอธิบายให้ทีละคัน กับคันแรกนะครับ เจ้ารีโวปี สองพันยี่สิบ ไม่หลักหมื่น แต่รถเนี่ยทำสีเทาแรมโบ เทาแรมโบนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามา ยังไม่ได้ล้างไม่ได้บิ้วแต่มาถึงตีคันนี้ลูกค้าเนี่ยทำสีสวยแต่ว่าล้อเป็น ที อี สามสิบเจ็ด นะครับ สีน้ำตาลไม่ได้โหลดลงมาก ถามว่ามาถึงเราเดี๋ยวจะเปลี่ยนไปได้ เปลี่ยนครับ เป็น ที อี สามสิบเจ็ด สีดำก้านยกครับ แล้วจัดทรงใหม่ครับ สีเนี่ยรอแล้ว คันนี้อยากให้ดูสีก่อนรถเนี่ยภายในเดิมจริงๆนะครับ แล้วก็สวยนี่ฮะผมให้ดูภายในเนี่ยเจ้าของหุ้มเบาะหนังมาด้ายแดงนะครับทำสีมาเนี่ยสวยมากนะครับสติ๊กเกอร์การเก็บรายละเอียดเนี่ยในการพ่นเนี่ยใส่ใจมาก เพราะว่าบางคนเนี่ยลอกสติ๊กเกอร์แล้วเวลาติดใหม่จะไม่เนียนจะเห็นรอยเล็บเวลาไปจิกสติ๊กเกอร์มันมีวิธีการลอกแบบนี้ครับที่ไม่ให้เป็นรอย คันนี้เทาแรมโบกับรีโวหกเกียร์ปี สองพันยี่สิบ นะครับ บอกเลยว่าคันนี้ผ่อนอยู่ แปดพัน เท่านั้น ใครหารถไม่น้อยแล้วสวยไม่เหมือนใคร อยากขับขี่ทั้งที แล้วเป็นที่น่าสนใจผมบอกให้คันนี้เป็นหนึ่งทางเลือก ไปต่อกันคันที่สองกับเจ้าอีซูคันนี้ไม่ต้องพูดถึง คันนี้หล่อตั้งแต่เงาเลยครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังฝาหน้าคาร์บอนนะครับ ไฟตัวท็อปกระจังหน้ากันชนแปลงใหม่หมดนะครับหล่อเพราะว่าเป็นตัวท็อปอยู่แล้วด้วยนะครับแล้วจัดเต็มนะครับ จัดเต็มตั้งแต่ล้อแม็กเวลนะครับฝาประตูนะครับหุ้มคาร์บอน แครปหุ้มคาร์บอนนะครับกระจกซิ่งนะครับ half square และพวงมาลัยซิ่งเบาะนะครับนั่งสบายนะครับคู่หน้าเป็นเบาะซิ่งที่นั่งไม่ยากนะครับคู่เลยนะครับนี่และที่สำคัญรถทุกคันนี้ไม่มีแม็กไลเนอร์เลยนะครับถามว่าไม่มีแม็กไลเนอร์แล้วสีกระบะเป็นยังไงครับให้ดูทุกคันเลยครับใส่ใจทุกรายละเอียดสีกระบะไม่มีแบบโอ้โหพี่เป็นพื้นขาวเป็นรอยใครมาเนียนๆกิ๊บๆไปให้เลยครับไม่ต้องใส่แม็กไลเนอร์เลยครับสีสวยจริงๆและคันที่สองนี้นะครับกับเจ้า Isuzu All New Cab นะครับคันนี้ผ่อนอยู่ แปดพัน เช่นกันนะครับผมบอกเลยครับราคา สี่แสน กว่า สี่แสน กว่าทั้งคู่นะครับผ่อนอยู่ แปดพัน วันนี้ที่เราต้องบอกอย่างนี้บอกลูกค้าไปเลยครับคือมันรถที่ผ่อนอยู่ แปดพัน เข้ามาแล้วเขาจะได้จบเขาสบายใจ อยากได้จะแค่คำนวณรายได้มาชัดเจนว่าโอเคซื้อได้ไหมต่างๆสามารถร่วมรายได้กับแฟนได้เลยนะครับและเดือนแรกนะครับที่จะเอาช่วยผ่อนหรือจะเอาผ่อนขับฟรีเก้าสิบวันมีให้หมดเลยไปคันนี้ครับนี่ครับคันนี้ที่ผมบอกรถผ่อน หกพัน กับเจ้าเชฟ limited หนึ่งเดียวในไทยสีส้มออร่ามุกนะครับส้มเขาเรียกส้มมุกทองและทำเป็นฝาคาร์บอนนะครับแก้มคาร์บอนประตูคาร์บอนนะครับคาร์บอนทั้งหมดที่สำคัญรถคันนี้ของแต่งโคตรเยอะตั้งแต่โบ เอฟ ห้าสิบห้า อะไรต่างๆนี่เยอะมากนะครับคันนี้โบ เอฟ ห้าสิบห้า สวิตช์ burn ทุกคันนี่คันนี้คันนี้มีสวิตช์ burn ให้ห้องเครื่องทำมาแล้วฉะนั้นรถทุกคันเนี่ยผมขับหมดแล้วสี่คันนี้ผมกล้าพูดตรงนี้ครับปกติเนี่ยขับรถกระบะเนี่ยถ้ารถซิ่งมากเนี่ยนะครับเราเราขึ้นไปนั่งเนี่ยเราเหยียบใส่เกียร์ปุ๊บเนี่ยรถมันเหมือนจะไปตลอดนะครับอารมณ์มันจะรู้สึกขับไม่ค่อยสบายมันจะมีความรู้สึกตึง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 แบบรถมันจะพร้อมทะเยนทะยานบินแต่ทั้งสี่คันนี้ผมบอกเลยครับลองขับทุกคันรีโวนี่ขับง่ายมากคลัตช์โคตรนิ่มและรถไม่ดิ้นไม่เต้นเลยฮะคันนี้ขับง่ายนะครับไม่ยากเลยลองขับลอง burn แล้วง่ายมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเครื่องเนี่ยนะครับหรือฟังก์ชันอารมณ์เนี่ยด้วยรถเนี่ยพอเป็นเชฟคันนี้ภายในเป็นเบาะเดิมเวลานั่งไปแล้วเนี่ยยิ่งรู้สึกแบบไม่รู้สึกสะท้านถึงเครื่องยนต์ไปถึงนั่นแสดงว่าการเซ็ตมาค่อนข้างลงตัวเพราะว่าปกติเนี่ยสถานคลัตช์มันจะขึ้นมาถึงขาถึงไข่เราแต่นี้ไม่ถึงนะครับผมบอกเลยขับง่ายแล้วราคาผ่อนเบามากและที่สำคัญของแต่งอย่างเดียวคันนี้นะครับ เก้าหมื่น นะครับของแต่ง เก้าหมื่น นะครับสวิตช์ burn ระบบน้ำมันนะครับอินเตอร์พัดลมไฟฟ้านะครับปีเนียมทั้งใบนู่นนะครับมีหมดเลยของแต่งมีเล่นยี่ห้อหมดเลยนะครับแม้กระทั่งกระจกมองหลังเนี่ยถ้าท่านดูเป็นซิ่งหมดเต็มลำเต็มคันแต่ทั้งหมดทั้งปวงนะครับวันนี้กับคันนี้ผ่อน หกพัน กว่าบาทเดี๋ยวเราจบจากเชฟส้มนะครับเรามาดูคันนี้ต่อนะครับกับเจ้าอิสุสี่ประตูคันนี้เป็นรถเตี้ยนะครับแต่ไปทำตัวสูงนะครับเพื่อที่จะแต่งทรงเนี่ยครับไปโป่งหน้าโป่งหลังเพื่อจะให้เป็นยีราฟแคระและที่สำคัญใส่ยางใส่ล้อเนี่ยห้ารูเพื่อต่ออะแดปเตอร์ให้ล้อเนี่ยล้นออกมาหาซุ้มย้ำนะครับคันนี้เตี้ยไปทำสูงเป็นยีราฟแคระเปลี่ยนโป่งหน้าโป่งหลังใส่คาร์บอนรถสวยมากคันนี้แล้วไม่ไม่เยอะที่สำคัญห้องเครื่องของแต่งภายในงามๆหล่อๆหมดเลยครับภายในนี่ฮะเป็นสีดำด้วยนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้เลยนะครับเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับสิบแปด ปลายปีภายในจะเป็นสีดำแล้วนะครับไม่ใช่สีครีมนะครับฉะนั้นรถคันนี้สวยหล่อๆเลยและที่สำคัญผ่อน แปดพัน กับเจ้าอีซูสี่ประตูแคปโฟตัวเตี้ยนะครับแต่ทำสูงเป็นยีราฟแคะนะครับนะครับตีโป่งมาหมดเลยนะครับแต่ว่ารถทำสีเก็บรายละเอียดมาสวยมากๆนี่คือสิ่งที่เราอยากนำเสนอในวันนี้ทั้งสี่คันนี้เราบอกแล้วว่าสวยสะดุดตาไม่เกรงใจใครและที่สำคัญถูกใจคุณพ่อตาแม่ยายแน่นอนนะครับจะเป็นน้องสะใภ้นะครับจะเป็นเพื่อนแฟนรับรองรถทุกคันถูกใจแน่นอนเพราะด้วยเสน่ห์ของทั้งหมดสี่คันนี้ทุกท่านครับไม่มีคำว่าเดิมๆมาให้เลยแต่ สิ่งที่ดีกว่าคำว่าเดิมๆคือสวยสะดุดตาและภายในนะครับขับสบายระบบเครื่องระบบเกียร์ feeling เช็คมาเช็คมาต้องบอกว่าอารมณ์การขับขี่นี่ดีมากๆนะครับถ้าใครชอบนะครับคันนี้ผมบอกแล้ว หกพัน กว่าที่เหลือผ่อน แปดพัน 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 นะครับทั้งหมดนี้ชอบแบบไหนคันไหนนะครับ สี่แสนกว่า สี่แสนกว่าคันนี้ สามแสนกว่าเลยผ่อนถูกนะครับและคันนี้ก็ สี่แสนนะครับ สี่แสนอยู่สามคัน สามแสนนะครับอยู่หนึ่งคันพี่ชอบแบบไหนบอกได้เลยครับจัดให้นะครับสี่คันนี้ไม่ต้องเอาเงินไปทำอะไรอีกแล้วท่านไม่ต้องทำอะไรเลยกล้าการันตีผมลองขับด้วยเองแล้วดีจริงนะครับน่าขับจริงแล้วขับสนุกจริงแล้วเสียงทุกคันนะครับท่อเธอทำมาหมดแล้วเร้าใจแบบบีบหัวใจในการที่อยากจะขับมันมากๆ feeling อารมณ์เครื่องหรือว่าท่อที่ได้ยินบอกเลยว่าสนุกสุดๆและมีอารมณ์อยากขับขี่มากๆผมบอกเลยนะครับว่าสี่คันนี้ใครหาอยู่ดูมาทั้งหมดนี้แล้วใช้เงินออกรถ ร้อยเดียวเพียงแค่คุณจองทำสัญญาฟรีให้ถึงหน้าบ้านและจัดส่งให้ถึงที่สี่คันแบบนี้อยากได้ทักมาเลย